เรานะครับ โอ้โห ยิงให้ดูนะครับ ยิงปลากันหน่อย เขาจะถมบ่อนะครับเราก็ ยิงกัน มีไซส์ครับปลามีไซส์อยู่ครับ ก็ยิงไปครับ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาให้เรายิงสักตัว โอ้โหมันจะแอบอยู่ในป่า แอบมาแอบมา ยิงที่เดียว โอ้ ขาวขาวขาว ไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ก็จะรอตัว โดนปะ โดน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  ยิงจี๊ดยิงจี๊ด ไม่ได้คัดนะครับนี่ เอ๊ะ เออ ดูตัวปลาซะก่อนครับเนี่ย เออ ตัวปลาครับตัวปลา จัดครับจัด คางดำ ลิงต่ำไปหน่อยครับนี่ คางดำครับคางดำ จัดมัน ในป่าผมไม่กล้ายิงครับกลัวมันเข้าป่าแล้วลูกดอกขาดนี่ นี่อยู่ในป่าตรงนี้ ว่าจะเอาถอนสอง นี่กลัวลืมกดรอบ ก็เลย ปลามัน มันเมาน้ำมันเมาน้ำ โอ้ยตัวนี้เลย นี่ใหญ่ มีขึ้นเลยนะ นี่ใหญ่ นี่ใหญ่ ตัวแรงอยู่แล้ว เนี่ย ดูครับเพื่อนๆ โอ้โห คางดำเป็นตัวแรง นะครับโอ้โห แดกลูกปลาหมดแบบนี้ ดูดูดู มีปลานิลตัวนี้ รอบนี้ ปลานิลรู้ได้ปะ โดนตรงนี้ ไม่เกินไม่โดน เอาเอากดนี่แหละ ไม่พลาด เออน้ำตกเลย เหลือ นี่
ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ
ที่หลายตัว
มันอยู่ มันอยู่แค่ไหนกันวะนี่หลัก
คางดำ
หลักหินมันต้องแฉลบมันนี่เนี่ยตามนี้เนี่ยก็ต้องดูแล้วหลักหิน
ปลาคางดำเฮ้ย
เนี่ยจะแดดจะจัดนี่มันลอยหัวนี่ไงตัวเล็ก
มันจะตาย
ฮะ
ไหนอะ
เออออกไปแล้วไม่เป็นไรไปเอา อยู่เปล่าวะไปแล้ววัง โอ้แบกอะไรไปได้เว้ย ไอ้นั่นบอกบอกมันต้องแบก ไว้นะไปติดอะไรอ่ะ ติดที่ตอสิ เอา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  โอ้ยจริงที่ตรงนี้ต้องรื้อออกหมดเลย ต้องรื้อออกหมดเลยเนี่ยแบบนี้
ที่ใคร
ที่อย่างนี้เนี่ยโอ้โหเป็นไง ดีกว่าไปตกที่ ไอ้เหี้ยนี่ปลาคางดำนี่หว่า
คางดำทั้งหมดเลย
เฮ้ยน้องน้องมาได้ไงอ่ะ
โอ้มันก็เข้ากัน
เออเห็นแก ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะตะกี้ที่ที่แกอยู่ในที่มือฉันยังไม่ได้ดูนี่อ้าวมาดูไอ้เหี้ยปลาคางดำทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
คางดำทั้งหมดอ่ะ
เนี่ยดีเด้เนี่ยปลาคาง
เรียกคางดำหมดเลย
นี่ทรงเขาจะเป็นแบบนี้ปลาคางดำนี่นะ
เหมือนหมดเทศเลย
มันจะยาวยาว คล้ายเหมือนหมอเทศนะ แต่ข้างหน้านี่เสียไว้หนวดไว้เข้า
หักโกงๆเหมือนหมอเทศเลย
เออ
บางตัวนะ
เออ
แต่บางตัวก็เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมันมันทรงเขาจะเหมือนกันหมดนะ
ใช่
เนี่ยไปมหาชัยได้สามบาทนั่นเนี่ย
ใช่อ่ะ
เออ
สามบาทเอง
สามบาท ที่ตาแดงเลยถ้าตาแดงก็ให้ดี ไม่ถึง อ๋อนี่ไงยายนั่นเขาเขาช้อนมันมันตี
นี่ไงตรงนี้ไง ผมไม่กล้ายิงมันเข้าปาก
โอ้เข้าป่า
จะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
เรียบร้อยที่เข้าป่าแล้ว ป่าที่ลงไปก็ไม่ไหวไม่คุ้มนะ เปียกที่ผายหมดเลย
ขี้เกียจลูกดอกหมดแล้ว
เหรอ
ลูกดอกมีสามสี่ลูกเอง นู่นแหละปลานิลอยู่ตัวหนึ่ง ไกลๆนู่น
เฮียถึงเปล่าวะเนี่ย
ถึงไหมถึงจบ
ไม่ถึงว่ะ ถึงเอาเดี๋ยวรู้ลุ่มรู้บ้าง ลุ่มเล่นลอยไปตรงกลางมันว่ะ ปลาแหยงเอาเปล่า
ปลาขยงเยอะนะ
เออเอาป่ะ
ไม่เอา
ไม่โตนะจับเอามาดูตัวก่อนนะมา
ขี้เกียจ อะ
เนี่ยโอ้โหเฮียโคตรไวเลย
มันก็ปุ๊บแหละ
อืม
งูไปโดน
โอ้ไว
พอเราปุ๊บมันลงปุ๊บเลย
แล้วอย่างนี้มันไอ้นี่จะไปจะได้อะไรมันเห็น เนี่ย
เห็นไหม เร็วเนาะ วิ่งไอ้เขียวไปตั้งเยอะ
ทำไงอ่ะ
ตัดเขาที่
เออ เออที่เมื่อคืนมองไม่เห็น โอ้เมื่อคืนที่เขียวมานี่เหรอ ยิงปลาอะไรวะนะไอ้แค่ปลาแยงนี่หว่านินด้วย
ใช่
ดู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 มันกระโดดเลยนะ แต่ไปยิงกอกอไม่ไผ่ก็ไม่ถึงไม่ได้ด้วยหนวด
เดี๋ยวมันเกิดเข้ามา
เนี่ยนะ นู่นว่ะ นู่นนู่นขอบมันเสียนู้นน่ะนู่นไอ้อะไรแบบถังแดงๆนู้นน่ะ
ไร่เดียว
โอ้ยพอเราไม่เห็นไม่ติดไล่ไปยันโรงพยาบาลนะเขาไม่ใช่นะ
ทั้งหมดเนี่ยนะสิบไร่
เออเนี่ยแปลงนี่แหละต้องมาเลาะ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 มาแหละเลาะท้ายรถเก๋งรถเก๋งอะไรเนี่ยไปนี่ไปนี่
นู่นหาปลานิลกัน
ไหนไหน
นู่นไกลๆแดง
เนื้อ นี่ไงรอยลองสิ เย็บเลย
ๆ
โอ้ร้อยได้ไหม
นี่เหรอ
โอ้ ไม่เห็นจะขึ้นอ่ะ
โดนไม้อะไร
<laughs> เลยอ๋อ โอ้โหด้านเดียวนี่ทอดแขนนะกูได้เลย เขาใช้ทอดเปล่าวะ
ขาดอีกแล้ว
มีหยอกไอ้ครัว ไม่ได้อีกแล้วไอ้นั่นไปติดไปเลย
ใช่
ไอ้หมวกอ่ะ
ลูกดอกไปแล้ว ยิ่งลูกดอกเหลามาน้อยๆอยู่
เดี๋ยวพลาดไปโดนไม้สิไม้แล้วเราดึงไม่ได้
ใช่ ไม้อยู่ใต้น้ำเยอะ
แล้วแบบนี้จะใช้แหก็ชิบหายเที่ยวเที่ยวเดียวปูมาตะปลดอยู่นั่นเองปลดไม่ใช่ปลดปลานะ
หมดขยะ
ปลดขยะ เฮ้ยไปทางไหนวะเดี๋ยวนั่นไปไปไหนตรงนั้น ไอ้จุดนั้นมันก็มักง่ายหาแหมโอ้โหในถุงนี่ผ้าม่านสวยๆก็เก็บใส่กูไว้เลยบอกบอกทิศบอกเฉยๆเฉยๆแกเก็บเก็บเอาใส่กระสอบมัดมัดมัดยกไปที่อื่นนี่เดี๋ยวพวกนี้นะคราวนั้นฉันเอาไว้อะไรวะ
เอาอะไรครับ
ไอ้เหี้ยเที่ยวพวกเที่ยวเย็นๆเอาไปหมดเกลี้ยงเลยอ่ะพวกผ้าพวกหาเลยเนี่ย ใส่กระสอบ
ขโมยเอาขึ้นรถไปเลย
เออใช่
เราเก็บไว้
ที่ที่ฉันเก็บไว้ของกระสอบเนี่ยที่เขียวๆไปหมดเลยผ้าม้วนผ้าอะไร เก็บไปหมดเลยนะต้องการอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาทิ้งทีหลังได้ เดี๋ยวฉันจะไปเดินเดินมาที่ฟางนู้นนะ
ไล่มันมาทางนี้นะ
ไล่มา มันมีขายก็บอกเท่าไหร่เนี่ย
สองพันครับ
สองพันไอ้ไอ้ตรงซอยยี่สิบหกอ่ะเป็นทะเลยี่สิบหกมันมีขายด้านนั้นเข้าไปหน่อยนะ
ตรงข้ามซอยยี่สิบแปดนะ
ตรงข้ามซอยยี่สิบแปดนู่นมันมันหลุดไปนู่นแล้วเนี่ยไอ้ซอยยี่สิบหกตรงไอ้เรือพระล่วงอ่ะ
อ๋อซอยยี่สิบหก อ๋อนั่นไง
อีร้านเข้าไปอยู่ฝั่งซ้ายมือ เห็นมีสวยสวยอ่า เราเป็นนักแว่นแบบนี้ก็เราก็ซื้อแล้วสิ
ผมเหลาเอง
ฮะ
ที่ผมเหลาให้ลุงจบดูแหละมันทำเนี้ย
เหรออ๋อฝีมือดีนี่
เนี่ยตัวใหญ่อยู่เนี่ย
นู่นน่ะข้ามไปอยู่นู่นสิ
ดีดี ดีเลย
เดี๋ยวไปเฮ้ย จริงนะ
ที่ดอกมันเหลือน้อยไง
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ติดไปลูกดอกหมดกัน นี่
เดี๋ยวเอา
จะบอกอะไรให้ยังนะ แก
ครับ
อย่าให้เห็นนะ
อะไร
ใส่ป๋องใส่ถุงไปนะ
ฮะ
อย่าให้เห็นไม่อยากให้ป๋องอยากให้เห็น เดี๋ยวไม่ใจที่
ดู โดนไหมกระบอกนะพี่ โดนโดน
ရရ ဟိုထိရနော် ထိရပါလွယ်လွယ်ရပြ
ใหญ่
ဒီရရဟို ရှာပြရတယ် ဟို
เฮ้ยอยู่นี่ได้ไงวะ ฮะ
မထိုင်နေ
ทำงานอยู่นี่แล้วเหรอ
ใช่
ออกจากนู่นเมื่อไหร่นะ ฮะ
ครับ
ออกนานยัง
ออกแล้ว
ออกนานแล้วเหรอ ไอ้ยักษ์ด้วยเหรอ
ครับผม
ไอ้ยักษ์ขับรถนะ
ไอ้ยาวต่อแล้วครับ
ဟိုကူတော့သွားလာ ကိုလုံးကြ နှထုံးဝဲလာငကူလမ်းတွေ့လားငကူငကူလား
อยู่ด้วยกันเหรอ
เนาะ
ခေါင်းဝဲရင်ရင်ရင်ဒီချင်တာဟိုကျန်တွေ့လားဟိုဟိုဟုတ်တယ်အော်နည်းရေနည်းလှုပ် ဒီဘောရပြရဟုတ်လားပါ
นู่นน่ะมัดไว้ตัวนึง
ဟုတ်တွေ့ရဟောတော့ဟောတော့ဟောတော့လိုက်သွားတယ်မမေပေါ်တယ်တွေ့လား
ညနေကျမှဆက်ဆောင်ရတယ်
ခုခုခုအားကျရေပါ
ဟောဟိုပိုက် ကြီးမဆွဲတော့ဘူးလေဆွဲတော့မ လဲပလိုက်တော့မလဲဟိုပိုက်ဝိုင်းလေးယူပြီးတော့
အရေး ပိုက် ဟိုမှာတောင်းမပြလို့စပွန်းထရဒီပိုက်ပဲဒီတန်းစီစီကြောက်စီစီ
โอ้
ဟိုကြည့်
ไปเกิน
ပါတယ်
คนเล่นๆ
โอ้โคตรแม่นเลย ก็ดี
ကိုကြီးပန်ကြဗျာ
ဒီတော့ညာ
กระดีครับกระดีโอ้ยิงแม่นขนาดไหนเนี่ยได้กระดีอ่ะโอ้ เอา หันแล้ว
เนี่ยมันมารอตรงเนี้ยแต่ นี่
ไล่เอานางจบ
เมื่อไรมันจะไปเลย
มันไม่ยอมออกข้างนอกอ่ะ ไม่ยอมออกมาข้างนอก ผมไม่อยากยิงตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวไล่
อะไร โอ้มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว เอาปลานิลก่อน
มันจะทำน้ำให้แล้วนะ
นิลตัวแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลานิลก่อน
ตอนนี้ก่อนเลย
ครับ ตัวแดงเถือกเลย
เอ้ยนั่นไงได้แล้วไหน
โดนแล้ว
ไหนมากๆให้ดูดิเอ้ยได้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 
เนี่ย ปลานิลปลานิล
หาเลยได้ได้ถึงจุดไปใบด้วย
ในถุงด้วย
โอ้ยที่ว่าทำไมแล้วออกไม่ได้
โอ้ปนินปนิน ได้ถุงด้วยอันหนึ่ง ถุงอีกแล้ว เนี่ยปนิน เนี่ย โอ้โหปนินครับเอาโบเลย เนี่ย โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ ไม่กินคนดูเลยจบเท่านี้นะครับ